เอ่อคันนี้เป็น All New นะครับ ก็รถ วิ่งสองแสนสองกว่านะครับ ก็พวก อี จี อาร์ เสียนะครับ แล้วก็ กำลังเครื่องก็ถดถอยนะครับ เราก็ เช็ควาล์วนะครับ แล้วก็ทำการ รีแมป สเต็ปใช้งานนะครับนะฮะแล้วก็ปิด พวกโค้ดต่างๆที่ไม่ได้ใช้ที่มันเริ่มเสื่อมสภาพนะครับ แล้วก็เราทำให้นะครับ ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ โดยการจูนนะครับ ที่กล่อง อี ซี ยู กล่องหลักนะครับนะฮะ ก็ อยากให้ทุกคนนะครับนะฮะรถ อายุมันเยอะแล้วนะครับ บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะต้อง อ่าเปลี่ยนใหม่มันอาจจะแพงกว่าการ รีแมปนะครับนะฮะแต่การรีเราก็ต้อง รีดูวิธีนะครับ ว่าเฮ้ยอันนี้ควรจะเก็บไว้ใช้นะครับ แล้วอันนี้ควรจะปิดทิ้งไปนะครับ อ่านี่ครับ ไม่มีควันนะครับ อ่านี่ครับ ก็คันเร่งมาไวนะครับ ใช้งานเกียร์เปลี่ยน smooth นะครับฝากทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าอยากสนใจอยากจะ รีแมปนะครับ ก็ทักมานะครับ